เรียบร้อยครับท่านนี้ครับท่านนี้ครับ ขึ้นแล้ว
ช่วงนี้นะคะที่ฉันขอเข้าสู่ช่วงของพิธีการต่อไป
เพื่อประโยชน์เชิงสังคมอย่างเป็นรูปธรรมและในวันนี้ และขออวยพรให้การประมูลคลื่นความถี่ครั้งนี้ประสบความสำเร็จ
ครั้งด้วยนะคะ
โอเคครับเรียบร้อยครับ
เอาละค่ะขออนุญาตที่จะให้ผู้เข้าร่วมการประ
ไม่ทันทันทันมองเลย เออ
สิบสี่ล้านบาทนะครับหรืออีกกรณีหนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทนะครับเพราะฉะนั้นผลการประมูลในครั้งนี้ก็ได้เสร็จสิ้น
ครับ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวจะให้ทางด้านท่านรองเศรษฐพงศ์ได้
สู่คณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมซึ่งคาดว่าจะมีการ ประชุมกันในช่วงเวลาประมาณเที่ยงครึ่งถึงประมาณบ่ายโมงนะครับ ในวัน
ได้ภายในระยะเวลา เก้าสิบ วันนะครับซึ่งถ้ารับรองผลการประมูลในวันนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับจะครบกำหนดบริษัทแจ๊สโมบายนะครับครับ